8 เรื่องแปลกเหลือเชื่อจากทั่วโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ บนโลกของเรามีเรื่องราวต่างๆมากมาย บางก็เป็นเรื่องดี เรื่องร้าย และหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่แปลกเอามากๆ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปอ่านเรื่องแปลกๆกัน และนี่คือ 8 เรื่องแปลกจากทั่วโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ 1. ดวงตายักษ์สีฟ้าปริศนาใต้ทะเล ดวงตายักษ์สีฟ้าปริศนาใต้ทะเลที่ฮือฮาไปทั่วโลก กลางทะเลฟลอริดา จากการรายงานของไลซาย โจอัน เฮเรรา สถาบันวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการการอนุรักษ์สัตว์น้ำและสัตว์ป่า ฟลอริดา FWC กล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งในพื้นที่และจากที่อื่นได้ตรวจดูและวิเคราะห์ดวงตายักษ์สีฟ้า โดยอิงสีสัน ขนาด และรูปทรง รวมถึงกระดูกที่อยู่รอบๆแล้ว ทำให้เชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่โต ที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึก และคาดว่าดวงตายักษ์สีฟ้าดังกล่าว มีชาวประมงเคยพบเห็น ดวงตาดวงนี้ส่องไสวอยู่ใต้เรือของเขาด้วย FWC ยังระบุอีก ว่าในมหาสมุทรแอตแลนติก มีสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้ที่มีน้ำหนักถึง 500 กิโลกรัม ต่อไป อันดับที่ 2 อุปทานหมู่ครั้งใหญ่ของโลก ปีคริสตศักราช 1962 เกิดโรคระบาดลึกลับ ในแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าของโรงงานสิ่งทอแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา เมื่อสาวโรงงานกว่า 60 คนเกิดอาการมึนงง คลื่นไส้ อาเจียน เวียนศีรษะ เป็นลมหมดสติ บางรายถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาล โดยมีหลายคนอ้างว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากการถูกแมลงชนิดหนึ่งกัด ภายหลัง แพทย์และผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานสาธารณสุขได้ออกมาตรวจสอบและสรุปว่าเป็นปรากฏการณ์อุปาทานหมู่จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีแมลงที่ทำให้เกิดอาการดังกล่าว ในบรรดาคนงานทั้งหมดที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่มีใครเลยที่มีแผลถูกแมลงกัดต่อย แพทย์เชื่อว่ามีคนงานบางคนถูกแมลงกัดแต่เพียงเล็กน้อย แต่กลับเกิดความกังวลเกินกว่าเหตุจนแสดงออกมาเป็นอาการประหลาดดังกล่าวค่ะ และต่อไป 3. อาชีพช่วยปลุก ยุคโบราณ Knocker Up ในยุคที่นาฬิกาปลุกยังไม่เฟื่องฟู เขาเหล่านี้จะทำการปลุกคนงานด้วยการยิงเม็ดถั่วเข้าไปยังหน้าต่างเพื่อปลุกพวกเขา ถือเป็นอาชีพที่มีกันมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 ทางแถบยุโรปตะวันออก โดยคำนึงถึงความกระตือรือร้นในชีวิตประจำวัน ไม่อยากให้นอนกินบ้านกินเมือง ตื่นตั้งแต่เช้า ชีวิตจะพบแต่ความสดใสทันต่อเหตุการณ์ ถ้ายิงเม็ดถั่วที่หน้าต่างแล้วเจ้าของยังไม่ตื่นหรือออกมาทักทาย ตอบสนอง พวกเขาก็จะยังยิงจนกว่าจะตื่น ดูสิคะ ยืนยิงอยู่ตั้งนาน ยังไม่มีใครตื่นเลย และอันดับต่อไป ข้อ 4 Lion Mane Jellyfish แมงกระพรุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแมงกระพรุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถโตเต็มที่ได้ถึง 6 เมตร และมีหนวดพิษยาวถึง 50 เมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ Lion Mane Jellyfish ยังเป็นสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ที่สุด เป็นสายพันธุ์ที่มีอายุเก่าแก่ยุคเดียวกับไดโนเสาร์อีกด้วย Lion Mane Jellyfish มักอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของมหาสมุทรอาร์กติก และทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก อีกทั้งยังพบได้ตามอ่าวแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกา และจะชอบอยู่บริเวณน้ำลึกไม่เกิน 20 เมตร และไหลไปตามกระแสน้ำบางครั้ง จึงอาจถูกคลื่นพัดเข้าสู่ชายฝั่งได้ โดยจะสามารถเห็นแมงกะพรุนชนิดนี้ได้ในช่วงฤดูร้อนและช่วงฤดูใบไม้ร่วง และด้วยความคลั่งไคล้ในโลกใต้ท้องทะเลของอเล็กซานเดอร์ ซีเมนอฟ ช่างภาพชาวรัสเซีย เขาจึงได้ดำดิ่งลงไปในทะเลขาวที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซีย เพื่อถ่ายภาพ Lion Mane Jellyfish แมงกะพรุนที่รูปร่างประหลาด และมีสีสันสวยงามมาให้ได้ชมกันค่ะ และนี่คือภาพที่เขาถ่ายมาค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ น่าจับนะคะ แต่อย่าจับนะคะ เพราะมันมีพิษนะคะ อันดับต่อไป อันดับที่ 5 Gareth Max Namara กับการโต้คลื่นที่สูงถึง 100 ฟุตที่โปรตุเกส สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการทำสถิติ Guinness World Record ของ Gareth Mac Namara วัย 44 ปี นักโต้คลื่นระดับตำนาน ด้วยการโต้คลื่นที่มีความสูงกว่า 100 ฟุต ทั้งนี้การโต้คลื่นครั้งนี้เกิดขึ้นที่ชายฝั่งเมืองนาซาประเทศโปรตุเกส ซึ่งขณะที่เขากำลังโต้คลื่นได้เกิดคลื่นลมขนาดมหึมา พัดเข้าชายฝั่งตลอดเวลา แต่เขาก็ทำจนสำเร็จ แม้ แม็กนามาร่า กล่าวหลังจากจบการโต้คลื่นว่า เขารู้ว่าการโต้คลื่นครั้งนี้มันยิ่งใหญ่มาก แต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันใหญ่แค่ไหน ต่อไปนะคะ อันดับที่ 6 ปรากฏการณ์ลึกลับกษัตริย์หนู Rat King มันไม่ใช่สัตว์ลึกลับ แต่เป็นปรากฏการณ์ลึกลับที่แปลกประหลาดที่ไขปริศนามากกว่า ว่าเป็นเพราะอะไรมันถึงต้องทำอย่างนั้น ปรากฏการณ์ราชาหนูหรือพญามูสิกนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่หนูเป็นๆกลุ่มหนึ่ง อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน มัดหางติดกันเป็นกระจุก และถ้าเราให้แพทย์ไปทำการเอ็กซเรย์จะพบว่ากระดูกท่อนหางของมันมัดกันอย่างหนาแน่น กระดูกบางชิ้นมีรอยหักแสดงว่าหนูพวกนี้มีหางติดกันมานาน และพยายามดึงตัวให้ออกจากพันธนาการ แต่ทำไม่สำเร็จ ปรากฏการณ์พญามุสิกนี้ในช่วงคริสตศักราช 1562 ถึง 1963 ได้เกิดขึ้น 57 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเยอรมัน ซึ่งทุกรายเป็นหนูสีดำ จำนวนหนูในแต่ละกระจุกนั้นมีระหว่าง 5 ถึง 12 ตัวทีเดียว และเป็นหนูวัยเดียวกัน อายุยังไม่ได้โตเต็มที่เท่าไหร่ มักพบที่ที่มีรู เพดาน ฝ้าเพดาน ในครัว ในยุ้ง พร้อมกับเสียงร้องจี๊ดจ๊าดกันระงมในรังที่อาศัยอยู่ของมัน และเมื่อใดที่มีผู้คนพบเห็น ปรากฏการณ์นี้จะเป็นการทำนายคร่าวๆว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในไม่ช้า เช่นเหตุการณ์โรคระบาดอหิวา ของยุโรปสงครามโลก มาต่อกันเลยค่ะ อันดับที่ 7 ตำนานสิ่งมีชีวิตลี้ลับ เขาเรียกกันว่าปีศาจโดเวอร์ เพราะมีผู้พบเห็นที่เมืองโดเวอร์ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2 รองจากบอสตันในมณฑรัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา แต่พบเจอแค่ครั้งเดียวในปี 1977 พบครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 เมษายน 1977 บิล บาร์เลต ไมค์ แมสซ็อก คาร์ และแอนดี้ บรอดี้ วัยรุ่นอายุราว 17 ปี กำลังขับรถไปทางเหนือของฟาร์มสตรีทในขณะที่ขับอยู่ บาร์เลตซึ่งเป็นคนขับรถเห็นสิ่งประหลาดกำลังเดินอยู่ข้างๆกำแพงทางด้านข้างของถนน ครั้งแรกที่เห็นเขาคิดว่าเป็นสุนัขหรือไม่ก็แมว จนกระทั่งไฟหน้าฉายไปกระทบกับร่างลึกลับอย่างจัง สิ่งที่พวกเขาเห็นเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ร่างมันค่อยๆหมุนศีรษะหันมาช้าๆจ้องมองมาที่เขา ดวงตากลมของมันส่องประกายราวกับแก้วใสเหมือนหินอ่อนสีส้มสองลูก หัวของมันตั้งอยู่บนคอเล็กๆ มีลักษณะคล้ายแตงโม มองดูแล้วผิดสัดส่วน กล่าวคือแขนและขายาว ผอมเรียว แต่มือและเท้าใหญ่ ผิวไม่มีขนและมีสีลูกพีช และหยาบเหมือนกระดาษทราย ร่างของมันสูงไม่เกิน4 ฟุต มีลักษณะคล้ายเด็กทารกที่มีแขนและขายาว มันน่าประหลาดมากและน่ากลัวน่าเกลียดมาก มันเดินไม่รู้จุดมุ่งหมาย มันเดินไปตามกำแพง โดยใช้นิ้วมืออันยาวของมัน ไต่กำแพง ไต่ตามหิน ตามก้อนหิน มองดีๆก็คล้ายกับไดโนเสาร์เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นภาพที่เขาร่างขึ้นนะคะ มาต่อที่อันดับถัดไปเลยนะคะ อันดับที่ 8 นาซาเผยภาพลักษณ์คล้ายมังกรนอกโลก ภาพวัตถุลักษณะเหมือนงูเหนือชั้นบรรยากาศโลก ซึ่งสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าส่วนไหนคือหัวและส่วนไหนคือหาง กำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลที่อยู่ด้านหน้า แต่เอาจริงๆ แค่ใต้มหาสมุทรยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆ ที่เรายังคาดไม่ถึงอีกเยอะมาก และขัดแย้งกับหลักชีววิทยาทั้งหมด เขาก็เคยค้นพบมาแล้ว จะมีอะไรแปลกๆบนฟ้าบ้าง ก็คงเป็นเรื่องปกติ และนาซาเผยเองแบบนี้คงไม่หลอกลวงชาวโลก และไม่ใช่เหตุผลที่จะคิดเรื่องงมงาย อะไรที่แปลกไม่ใช่ไม่มี แต่มันมีอยู่น้อย เลยเรียกว่าแปลกนั่นเองนะคะ ขอบคุณภาพจากนาซา